ลำธรณี อย่าได้มีอลวนมามุมมัวเมา อย่าได้มีมุมแหล่แว่ไปให้เปิดปอง ทุกทิศสาส่องแจ้งให้เห็นหม่องมองไป อย่าได้เกิดเหตุฮ้อนวิปลาสแปรปรวน อุตสาหะขั้นพลิกแปลกประการไปหลายด้าน เมื่อนี้จัดทำพิธียกเสาเอกเสาขวัญ ขอให้เป็นมงคลขึ้นธรณีหนุนทรงแน่เด้อ ข้าขอเบิกแผ่นพื้นยับย้ายเสียนไปแม่เอ้ย สุปมังคะเลิศล้ำดีเด่นให้เห็นผล มงคลการสถาพรดังดินแดดาว ฝูงหมู่เทพพระไทยทอนทั้งหลายให้หลุงลำ สาธุการเสพฟ้อนสลองเลื่อนให้ลื่นเหลือ เชิญเด้อเชิญพระแม่มารับเอาเมียงมากเที่ยงเครื่องข้าหวาน หมากบุรีพื้นทับบุรีม้วนมาพร้อม หอมทั้งม้วนดอกไม้มาลาดวงดอก หอมหมูเนียบหมูอมสมควรแล้วจึงแต่งค่าย